ไม่ไม่ตอนนี้เป็นไฮไลท์อยู่นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องของการแข่งขันนะครับหลายรุ่นนะครับที่เราจะได้ชมกันมันๆนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นของรุ่นเล็กสุดนะครับก็คือ Thailand Super Eco แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีเปิดแล้วก็หลังนั้นก็คือแข่งหมดเลยนะครับ v ีออสซูเปอร์สองพันซูเปอร์ทัวร์ริงคาร์ทีซีอาร์ไทยแลนด์ทีซีอาร์เอเชีแลนด์ซูเคาร์แล้วก็ปอร์เช่คาเรล่าครับเอเีย ไทยแลนด์ซูเปอร์ค GDM Plus GDM นี่ก็จะเป็นรุ่นแข่งขันในวันนี้นะครับยาวๆกันไปครับสำหรับไ h a i l a n d Super b o โบลชาแล้วก็ Thailand Super Eco จะมีการมอบรางวัลน่าจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงยังไงก็มาคอยการรับรางวัลด้วยนะครับ <laughs> the <laughs> <This happened. laughs> and Anything can happen, been on the straightaway. And then he was met with oncoming traffic. Number one, during the pressure, he went a little too wide, shook him up a bit, hit the wall, and after that, it was all history. Number nine, had the potential. เตรียมพร้อมไลน,นะครับพาังซุปเปอร์อีโคอตอนนี้